ไม่ค้านสายตารถเมล์ฟาดรางวัลดาราสมทบหญิงจากแม่เบี้ยจัดเต็มถึงใจถึงอารมณ์ในบทไหมแก้วเมียหลวงสุดเลิศแห่งละครเรตติ้งปัง อย่างแม่เบี้ย ได้สมบทบาท จนใครๆก็เอาใจช่วย เลยไม่แปลกใจที่ล่าสุด นักแสดงและพิธีกรสาว รถเมล์คะนึงนิจจะมงลงคว้ารางวัลดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากเวที Fever Award 2021 ไปครองได้สำเร็จ โดยสาวรถเมล์โพสต์ภาพพร้อมรางวัลและแคปชั่นว่าขอบคุณ Fever Award สำหรับรางวัลนักแสดงสมทบหญิง Fever 2021 จากละครแม่เบี้ยขอบคุณพี่เอ @a_ สุภชัย1ที่ชวนและให้โอกาสรถเมย์ได้รับบทไหมแก้ว ขอบคุณพี่พินผู้กำกับ นักแสดงทุกคน ทีมงานทุกฝ่าย ขอบคุณแฟนละครแม่เบี้ยที่พูดถึงมากมาย และส่งกำลังใจมาให้นะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ #แม่เบี้ย 2021 #ไหมแก้ว #กำลังใจในการแสดง ขอขอบคุณภาพ IG รถเมล์อโรฮา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ